Welcome to channel Uranians Scarlet.
คลิปนี้ก็คือ Gift A Love ก็คือการมอบของขวัญความรักดีๆให้กับตัวเราเองนะครับ คราวนี้เนี่ย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์ สำหรับชาวราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้และชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีพฤษภชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับผู้ที่มีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวเนปจูนดาวพลูโต อยู่ในราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้เนี่ยครับวันที่ผมเห็นนะครับสมการนะครับ ก็คือวันที่ 24 เดือน 10 ตุลาคม 2563 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลบวกลบก็คือ 7 วันนะครับ คราวนี้วันที่ 24 เดือน 10 2563 เจอสมการ ดาวทิพย์อพอลลอนศูนย์สีกับดาวทิพย์แอนเมตอสเท่ากับจุดเจ้าตาตัวโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า พอใจในสภาพที่เป็นอยู่ มีการติดต่อเท่าที่จำเป็น ความรู้สึกพึงพอใจ ความพอใจ ความอิ่มตัว คือสมการนี้เป็นสมการที่ดีมาก คราวนี้คุณดูที่เมาส์ผมนะครับทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมี ค่าองศาของดวงดาวและจุดเจ้าตาอยู่ที่ 21 องศาราศีสิงห์นะครับ 14 ดวงดาวเหตุการณ์จะเกิดขึ้นของคุณ 100% ถ้ามาอยู่ตำแหน่งนี้เลื่อนซ้ายขวาเนี่ยก็ จะเกิดขึ้นของคุณ 90-80 ลดหลั่นกันมานะครับ คราวนี้เนี่ยจุดที่มันศูนย์รังสีเนี่ยก็อยู่พิกัดของราศีธนู ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ใบนี้ คุณได้ไพ่พระราชาที่ได้เหรียญ จุดนี้เนี่ยก็จะแปลว่าคุณจะพบเจอกับความสำเร็จเรื่องของ ความรักการติดต่อที่มีการขยายตัว เช่น ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีคนมาติดต่อคุณ เพราะว่าเรือนชะตาที่3เนี่ยอยู่ในราศีสิงห์ของคุณเนี่ยค่อนข้างมากเนี่ยคุณดูที่เมาส์ผมเห็นไหม เรือนชะตาที่3เนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตรงนี้ ดาบ5แปลว่า คือการติดต่อที่ผ่านๆมาเนี่ย คุณอาจจะเจออุปสรรค เหมือนแบบความทรงจำที่แบบเลวร้าย คุณมีความรู้สึกว่าการติดต่อที่ยากเย็นมาก ยากเย็นเพราะอะไรเพราะว่ามีดาวอังคารกับดาวทิพย์วาคนุส วาคนุสก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ คือ แบบประมาณว่าคนที่เราคุยอยู่คนที่เราคบอยู่ ติดต่อยากหรือบางครั้งเขาอาจจะมีเวลาให้คุณน้อยลง หรือแบบพฤติกรรมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป เฮ้ยไม่ได้คงเส้นคงวาเหมือนตอนที่คบกันใหม่ๆนะ เมื่อก่อนก็มาคอยฉันได้ นัดฉัน เราไลน์ไปเขาอ่านทันทีเขาตอบมา เขาตกส่งกดไลค์ใน Facebook เราเวลาเราถ่ายรูปอะไรไป คือเหมือนแบบ เขาก็ตือร้นกับเรามากเมื่อก่อน แต่ว่า บางครั้ง เราก็มีความรู้สึกว่า จุดนี้มีการเปลี่ยนบางอย่างไป แต่เราก็ไม่สามารถที่จะต้านว่าเอ๊ะทำไมเธอไม่ตอบไลน์ฉันเลยทำไมเธอไม่อ่านฉันนะ ฉันส่งไปตั้งแต่เช้าเธอมาอ่านทีก็ วันรุ่งขึ้นอะไรแบบนี้ เราก็แบบเหมือนแบบทำอะไรไม่ได้ คือจุดนี้เนี่ย ก็อิทธิพลของดาวอังคาร คือแต่ว่า ช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกแย่ๆแต่ว่า ถึงช่วงเนี้ย ที่ผมบอกวันที่ 24 เดือน 10 2563 ความสำเร็จในการติดต่อคุณจะมีมากขึ้น คราวนี้ถ้าลงรายละเอียดเนี่ย ตัวนี้ ดาวทิพย์ แอมเมตอสเนี่ย จะเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ดาบหนึ่ง ก็คือแอมเมตอสก็คือสภาวะต้นทุนเดิม ความที่เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถทนทานกับปัญหา หรือแบบความบีบคั้นที่เราเจอกับคนที่เราผูกพันมากๆ เพราะว่าดาวทิพย์แอมเมตอสเนี่ย มี จุดเจ้าตาดาววงนอกโคจรอยู่ก็คือจุดเจ้าตาโหนดที่อยู่ในราศีมิถุน อยู่เส้นแบ่งเรือนชะตาที่1กับเรือนชะตาที่2จุดเจ้าตาโหนดในที่นี้ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ หมาย10แปลว่าคนที่คุณผูกพัน คุณจะมีการติดต่อคนที่คุณผูกพันมากๆคนที่ก็แบบชื่นชมคุณ เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ ช่วงนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกเหมือนแบบ เขาอาจจะแบบว่า อยากติดต่อคุณมาก เพราะว่ามีจุดเจ้าตาตัวนี้ อาทิตย์กับจันทร์อาทิตย์ก็เหมือนพ่อจันทร์เหมือนแม่ เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขา ต้องการพบเจอตัวเรา คือ จุดเจ้าตาจันทร์ที่ติดกับอาทิตย์เนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ พระราชาที่ได้ดาบ ประมาณว่า คุณจะมีความรู้สึกว่า เขาเหมือนแบบมีการติดต่อกับเรามากขึ้นหรือว่า ตัวเราเนี่ยก็อยากจะแบบ ผูกพันเพราะว่าจุดเจ้าตาอาทิตย์กับจุดเจ้าตาจันทร์เขาอยู่เรือนตาที่หนึ่ง ซึ่งเรือนตาที่หนึ่งก็คือความเป็นครอบครัว คือคุณมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณไง คุณเลยรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย การที่เขาแบบไม่สนใจคุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกกดดัน คราวนี้เรือนชะตาที่หนึ่งอ่ะ ที่ จุดเจ้าตาตัวโหนด นะตัวเนี้ยอยู่เนี่ย ก็อยู่ระหว่างเส้นแบ่งเรือนตาที่หนึ่งกับเรือนตาที่สอง คราวนี้ในเรือนตาที่หนึ่งอ่ะมีอาทิตย์กับจันทร์อยู่ใช่ไหม ถ้าเป็นพับไพ่เนี่ย อาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงคุณได้ไพ่ไม้แปด ซึ่งอยู่เรือนตาที่หนึ่งก็แปลว่า คุณจะมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยมี ส่วนในอิทธิพลในชีวิตของเรา เพราะว่าเรือนชะตาที่หนึ่งเนี่ย จะหมายถึง ความผูกพันความรักดีๆที่เขาหยิบยื่นให้คุณเนี่ย คือเขาหยิบยื่นความรักดีๆให้คุณตลอดมาเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณต้องการสิ่งนี้ คือ เหมือนบางครั้งเนี่ย คนที่มาคุยกับเราไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าจะมีใครมาคุยกับคุณเนี่ย คนที่เขามาคุยกับคุณเนี่ยเขาจะแบบว่า เหมือนแบบให้ความอบอุ่นกับตัวเรา จนเรามีความรู้สึกว่าเรา เวลาเราเจอสิ่งนี้มากๆเนี่ย คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบ อยากจะได้ความเอาใจใส่ตรงนี้มากๆ แต่พอถึง ช่วงนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาในอดีตอ่ะ บางครั้งเนี่ยไอ้ความที่เราต้องการความอบอุ่นเนี่ย มันเหมือนมันขาดหายไป ตัวเราก็จะรู้สึก กดดันเพราะดาวทิพย์แอมเมตอนเนี่ย ก็คือ สภาวะที่กดดันความอิ่มตัวบางอย่าง อย่างที่บอกมาดาวทิพย์อพอลลอน04ดาวทิพย์แอมเมตอสเท่ากับจุดเจ้าตาโนด คือพอใจกับสภาพความเป็นอยู่ มันก็เหมือนว่าทุกวันนี้คุณอาจจะแบบ คุยกับคนที่คุณคบอยู่น้อยลงเนี่ยเราก็รับได้เพราะคิดว่าโอเคมันก็แบบทางสายกลางไม่มากไปไม่น้อยไปแบบเนี้ย คือ ความอิ่มตัวในที่นี้เป็นพับไพ่ก็คือเหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ อัศวินที่ได้ดาบแปลว่า คุณจะแบบ สามารถที่จะต่อสู้กับ อุปสรรคสิ่งที่มากดดันคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระยะทางคุยกับคนที่เราคุยอยู่ อยู่กันนานๆอยู่กันเนิ่นนานอยู่คนละจังหวัดหรือบางครั้งเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยก็ได้แต่อยู่ต่างประเทศ คุยกับเราเนี่ยค่อนข้างลำบาก คืออยู่ไกลกัน ก็จะมีความรู้สึกกดดัน เราอาจจะไม่ได้เจอตัวเขาเป็นๆหรือว่า เขาส่งสติ๊กเกอร์หรืออยู่สมมติอยู่จังหวัดเดียวกันอยู่เชียงใหม่อยู่กรุงเทพอยู่ขอนแก่น ก็ทำงาน แบบใกล้ๆกันก็ได้แต่คุณก็ไม่ได้เจอหน้าเขาบ่อยๆเพราะว่าอาจจะ อยู่คนละที่มันอยู่ไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้ คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่า แค่เขาส่งสติ๊กเกอร์มาใน LINE ใน Facebook กดไลค์คุณคุณก็พึงพอใจละ อันนี้แหละก็คือมันจะเป็นสมการที่ว่าพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ การติดต่อเท่าที่จำเป็น อันนี้เนี่ย แล้วก็ ดาวทิพย์อพอลลอนเนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ คุณได้ไพ่เหรียญ10แปลว่าคุณจะพบเจอความสำเร็จ ความสำเร็จเรื่องของการติดต่อ เพราะดาวทิพย์อพอลลอนเนี่ย ค่าองศาเนี่ยเขาอยู่ในราศีมิถุน ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ไพ่พระสังฆราช แปลว่าคุณจะมีการติดต่อที่คุณมีความรู้สึกว่า ผูกพัน เหมือนได้รับความอบอุ่น คือคุยกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามาติดต่อคุณเคยคุยไว้ แล้วก็เราพึงพอใจเขา แต่คราวนี้เนี่ยดาววงนอกที่โคจรอยู่นะดาวทิพย์อพอลลอนอยู่มีจุดเจ้าตาอาทิตย์อาทิตย์ก็หมายถึง ตัวเราสามีผู้ชาย คราวนี้จุดเจ้าตาอาทิตย์ที่อยู่วงนอกในการโคจรจริง ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ถ้วยหนึ่ง แปลว่าคุณจะได้พบเจอกับ มิตรภาพความรักที่ดีๆ คือความรักที่ดีๆที่หยิบยื่นให้กับตัวเรา เป็นการเกิดขึ้นใหม่ คือประมาณคำว่าการเกิดขึ้นใหม่ประมาณว่า สมมติว่าคุณคุยกับคนคนนี้อยู่ ถึงช่วงนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีแบบ การพูดคุยบางอย่างหรือว่า ทำให้เรามีความรู้สึกว่า นะ เป็นความพอใจใหม่ที่เกิดขึ้น ระหว่างการติดต่อ คุณกับเขา เหมือนเขาสามารถที่จะแบบ สร้างแรงบันดาลใจบางอย่าง ทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ อบอุ่นในสิ่งที่เขาแสดงออก ผูกพัน แล้วก็ ถ้าลงในรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกเนี่ย มีดาวพุธอยู่ด้วยดาวพุธก็คือเรื่องการติดต่อ ดาวพุธถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ ถ้วยห้าแปลว่าการติดต่อ ที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ถึงช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการติดต่อที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยค่าองศาเขาอยู่ที่4องศาราศีพิจิก 25 ลิบดาอยู่พิกัดของราศีพฤษภ พฤษภก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือความรักความสุขใจเงินสิ่งที่ดีๆที่จะตามมา คือประมาณว่า ถ้าเป็นภาพไพ่ก็จะเหมือนคุณได้ไพ่ดาบแปด แปลว่า ความรักดีๆที่คุณมีความรู้สึกว่า บางครั้งที่ผ่านมาคุณไม่ได้ความรักดีๆเลย ลึกๆนิดๆเหมือนแบบน้อยใจบางอย่าง หรือคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแสดงออกบางอย่าง แต่ถึงช่วงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันที่มากขึ้น ความผูกพัน การติดต่อที่แบบว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่า ดาวพุธอยู่ใกล้กับดาวอาทิตย์อพอลลอนอพอลลอนก็คือความสำเร็จ ก็คือการติดต่อพูดคุยการเจรจา ที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ ระหว่างคุณกับคนที่คุณคุยอยู่มากขึ้น ทีนี้ถ้าลงรายละเอียดเนี่ยคุณดูที่เมาส์ผมเห็นไหม จุดเจ้าตาโหนดวงนอกเนี่ยประสูติรังสีก็ดาวทิพย์ เซอุส ดาวทิพย์เซอุสเนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ เหรียญ5แปลว่า คุณจะมีความสำเร็จ สิ่งที่ยากๆที่ผ่านมาเนี่ย คุณสามารถที่จะแบบสร้างสรรค์ แล้วก็มี สิ่งที่เรา พึงพอใจที่จะเกิดขึ้นกับเรา ได้มากขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าดาวทิพย์เซอุสเนี่ยก็คือ ทิศทางที่เป็นไปตามเป้าหมาย แล้วก็ดาวทิพย์เซอุสเนี่ย ก็คือแบบ ค่าองศาของเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่พิกัดของราศีธนู นะราศีธนูในที่นี้เนี่ยที่ดาวทิพย์เซอุสอยู่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ The Moon The Moon เนี่ยก็เปรียบเหมือนแบบ ความที่เราพบเจอของที่เราถูกใจ มันก็ The Moon ก็แบบเหมือนจุดเจ้าตาจันของที่เราถูกใจการติดต่อที่เรามีความรู้สึก เราอยากจะให้สิ่งนั้นเนี่ยอยู่วนเวียนกับเราเรา พึงพอใจตรงนี้ เรามีความรู้สึกว่า เรามีความสำเร็จ เราอยากจะได้การสร้างสรรค์มิตรภาพดีๆที่จะเกิดขึ้น เกี่ยว ความสัมพันธ์กับคนที่เราคุ้นเคยว่า ดาวทิพย์เนี่ยเซอุสเนี่ยมาโยงจุดเจ้าตาโหนดเห็นไหม จุดเจ้าตาโหนดโหนดก็คือคนที่เรา แบบสนิทคุ้นเคย คนที่เราผูกพันมากๆนะคือจุดเจ้าตาโหนดเนี่ย นะกับ ดาวทิพย์เซอุสเนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่คือดาวสองตัวนี้รวมกัน โหนดเซอุสเนี่ยก็จะแปลว่าการกระทำร่วมกับ บุคคลที่เรา คบอยู่คุยอยู่ นะคือการติดต่อกัน คือการแบบความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของความผูกพัน ถ้าเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่ตัวนี้ Temperance Temperance ก็คือ การที่คนสองคนเนี่ยปรับความเข้าใจกันได้ คือบางครั้งอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในอดีต ที่ตัวเรากับคนที่เราคบคนที่เราคุยเนี่ย อาจจะมีบางเรื่องที่ เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด แต่ถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณกับเขาก็สามารถที่จะ หันหน้ามาคุยกันได้ เนี่ย เขาชอบแบบนี้นะตัวเองชอบแบบไหน คือ คำพูดของเขาบางครั้งอาจจะทำให้ตัวเองโกรธเขาขอโทษนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเนี่ยปรับความเข้าใจกันได้ คนในครอบครัวคนในกลุ่มในก้อน คนกับคนที่เราแบบ คุ้นเคยผูกพัน คือเป็นการที่แบบการปรับตัวบางอย่างที่ สามารถที่จะเข้าได้ คราวนี้เนี่ย ถ้าจะสรุปเนี่ย จุดที่มันสูงรังสีก็คือดาวพฤหัสเนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ไม้สอง ไม้สองก็คือว่าเป็นความสำเร็จที่ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้น การติดต่อ การพูดคุย ความเข้าอกเข้าใจกัน มิตรภาพดีๆที่หยิบยื่นให้ คือประมาณว่า คุณจะเจอกับ คนที่เขาเข้าใจคุณเนี่ย คนที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะรู้จักกับคุณมากขึ้น เขาจะมีความรู้สึกเขาอยากจะผูกพันกับคุณมากขึ้น เขาอยากจะแบบเหมือนแบบ เดินเกมให้มันแบบมากขึ้น เหมือนแบบเรียกว่า ทำให้เราแบบ เหมือนแบบเข้าใจในตัวเขามากขึ้น คือเขาอยากใกล้ชิดกับเรามากขึ้น เขามีความรู้สึก เขาได้รับความอบอุ่นจากที่เรา พูดคุย จากที่เราแสดงออก อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขยายตัวอิทธิพลของดาวพฤหัส พฤหัสก็คือเรื่องของ ความสำเร็จแล้วก็การขยายตัว และก็ สิ่งที่ตัวคุณจะได้ อีกอย่างหนึ่งนะ จุดนี้ คุณได้ตรงนี้ดาวอังคารกับ ดาวศุกร์ศุกร์อังคารก็คือความสัมพันธ์ทางเพศการติดต่อที่เชื่อมโยง ดาวศุกร์ในที่นี้จะเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่ตัวนี้ Judgment ก็คือไพ่ชุบชีวิต ประมาณว่า คุณจะ ได้รับ เหมือนโอกาสความสัมพันธ์ที่บางครั้ง ที่ผ่านมาคุณอาจจะ ทำให้เขาโกรธทำให้เขางอน เขาอาจจะแบบให้โอกาสคุณไง อาจจะแบบโอเคไม่เป็นไรฉันรู้ว่าเธอก็งอนฉันเหมือนกัน เธอถึงอาจจะ พิมพ์ข้อความมาที่เรา มีความรู้สึกว่าอ่านแล้วเราก็โมโหเหมือนกัน แต่ฉันก็จะเข้าใจเธอ ฉันคิดว่า เวลาที่เราเคยคบกัน เราก็น่าจะให้อภัยกันได้ ก็เหมือนแบบ มีความรู้สึกชุบชีวิตมากขึ้นเพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยก็คือเรื่องของความรัก แล้วก็ ความสุขใจ คราวนี้ดาวศุกร์เนี่ยเขาก็อยู่พิกัดของราศีกันย์ก็คือเรื่องการติดต่อที่แบบ เหมือนมีความเข้าใจกันมากขึ้น พฤติกรรมการ แสดงออกเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็คือเราจะผูกพัน เพราะว่าดาวอังคารก็คือ กิจกรรมที่คุณจะต้องทำเป็นการเกิดขึ้นใหม่ แล้วก็มาเจอกับดาวศุกร์ เหมือนประมาณว่า เป็น ความสำเร็จในกิจกรรมความพึงพอใจบางอย่างเกี่ยวกับ การแสดงออกเรื่องของความรักมิตรภาพ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ ถ้าลงรายละเอียดเนี่ยดาวอังคารกับ ดาวศุกร์ที่มาสู่รังสีกันเนี่ย สู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันนะ จุดที่มาสู่รังสีก็อยู่เรือนตาที่2จุดแดงๆเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวผม คลิกทีนะคุณดูที่เมาส์ผมนี้ตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นสีแดงวะ อันเนี้ย ทีนี้เนี่ย ในสีแดงเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยอันนี้ก็คือ ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยก็คือคุณได้ไพ่ถ้วย8เพราะว่าจุดที่มาสู่รังสีอยู่ในเรือนตาที่2ซึ่งเรือนตาที่2เนี่ยก็หมายถึงเรื่องของดาวศุกร์ ก็คือความรักความสุขใจ คือกิจกรรมที่เรา มีการพูดคุย ที่เรามีการพบเจอคนที่เราพึงพอใจแล้วแบบ สื่อสารกันรู้เรื่อง เหมือนแบบสานสัมพันธ์แบบ ที่มันแนบแน่นขึ้น คุณจะมีความรู้สึกว่าแบบว่า แค่เขามองคุณ คุณก็มีความรู้สึก เขาไม่ต้องพูดกันละ แต่คุณเข้าใจในความรู้สึกเขา ที่เขาแสดงออกมาด้วยสายตา เพราะว่าเขาผูกพันกับคุณ คือแล้วก็จุดที่มาสู่รังสีตรงเนี้ยสีแดงเนี่ยนะเห็นไหม อ่ะ ผมกดให้อีกทีเห็นไหมสีแดงเนี้ย ทำมุม45องศาจุดที่มาสู่รังสีในราศีสิงห์ของคุณ คือจุดที่มาสู่รังสีทำมุม45ก็เหมือนคุณได้ไพ่ The Emperor แปลว่าคุณจะได้ความรักที่ดีๆมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นของคุณ เพราะว่าเรือนชะตาที่2ก็คือเรื่องของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือการคัดสรร ความรัก มิตรภาพ ความสุขใจที่คุณจะได้รับ คุณจะมีความสุขใจ กับคนที่คุณผูกพันว่ามีจุดเจ้าตาโหนด โหนดก็คือ สิ่งที่เราพึงพอใจนะ แล้วก็ ไพ่ใบสุดท้ายที่คุณได้เนี่ย อันนี้ ผมจะโยงแบบสุดๆให้คุณเลย ก็คือ จะเป็นเรื่องของ โหนดความสัมพันธ์มาโยงกับจุดเมษ ก็คือการเกิดของความสัมพันธ์ที่เราพึงพอใจที่เกิดขึ้นใหม่ ความรักดีๆมิตรภาพที่ดี จะเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ถ้วย10แปลว่า คุณจะมีเหมือนการเฉลิมฉลอง มิตรภาพดีๆ อาจจะมีคนที่เขาแบบ อยากที่จะมาคุยกับคุณมากขึ้น บางคนอาจจะไม่มีใครมาคุยเลย ถึงช่วงนั้นอาจจะมีคนที่เขาแบบ สนใจในตัวคุณ เขาอาจจะแบบเห็นคุณทางโลกออนไลน์ว่า อิทธิพลของดาวพุธ ก็คือเรื่องของการติดต่อ แล้วก็ อิทธิพลของดาวยูเรนัสที่มา โยงกับจุดเจ้าตาโหนดยูเรนัสก็แปลว่า โลกโซเชียลอินเทอร์เน็ต โลกไซเบอร์ไลน์เฟซบุ๊กโปรแกรมหาคู่ชาวต่างชาติ การติดต่อที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ก็คือเหมือนแบบ ความรักมิตรภาพดีๆมีโอกาสที่คุณจะได้รับการติดต่อแบบฉับพลัน การติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ หรือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์อาจจะมีการติดต่อบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิด กับคนที่คุณผูกพัน อาจจะเป็นคนที่แบบ เคยคุยกับคุณไว้แล้ว เราถึงช่วงนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีการติดต่อบางอย่างมาแบบฉับพลัน ทางโลกออนไลน์ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณ ดีใจแบบไม่ได้คาดคิด ก็คือเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราพึงพอใจกับการติดต่อเนี้ย ก็คือสมการนี้ก็เป็นสมการที่ดีเรียกว่า 70% ทีนี้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่ แต่คุณไม่ต้องมาเชื่อผมนะ แต่ผมอยากให้คุณไปพิสูจน์กับผม คุณเอาปากกาดินสอจด คุณเฝ้ารอจดจ่อเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่ วันที่ 24 เดือน 10 2563 อิทธิพลบวกลบ 7 วันนะ ผมระบุวันคุณจดที่ปฏิทินคุณนะ เราไปพิสูจน์กันเพราะว่าผมอ่านจากวงโคจรจริงนะ อันนั้นเนี่ยก็คือเหตุการณ์เนี่ยถ้าคุณไม่จดคุณก็จะลืม แล้วคุณก็จะไม่ได้ไปพิสูจน์กับผม แต่ถ้าคุณจดคุณเฝ้ารอจดจ่อเหตุการณ์เนี้ย คุณสังเกตแต่คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณแล้วก็สิ่งแวดล้อมเพื่อนๆคุณ ลูกค้าเจ้านายคนที่เขามาคุยกับคุณ เพราะว่าคนที่ฟังคลิปผม100 คนก็จะสิ่งแวดล้อมคนละแบบกัน แต่อารมณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะเพราะว่าผมอ่านจากวงโคจรจริงผมถึงบอกให้คุณกับผมไปพิสูจน์กันไง นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ ก็กด Subscribe กด ติดตามช่อง Uranian Scarlet นะ แล้วก็สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณได้รับรู้ได้ดูคลิปดีๆ แบบนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะ ขอบคุณจากใจนะครับ ก็ผมมี3ช่องนะก็กดติดตามได้หมดเลยทุกช่องนะครับ สำหรับใครที่มาฟังครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อย คุณก็ไม่ต้องกังวลฟังหลายๆรอบนะครับ พอผมอ่านจากวงโคจรจริงมีหลักการนะครับ แล้วก็เจาะจงเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ก็โอเคนะ สำหรับสุดท้ายนี้ผมขอให้พลังดีๆนะครับสถิตอยู่กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันอุปสรรคอันเลวร้ายไปได้แบบประสบความสำเร็จลุล่วงนะครับขอให้ทุกคนพบเจอกับความรักที่ดีมิตรภาพดีๆคนที่จริงใจกับเรานะครับ แล้วกลับมาฟังคลิปผมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ